เอากับปกเขาหอย
เขา หุงอ้อยนะนะอันขึ้นอีกขึ้น
เออ อันอยากกินเต้กันหมักก่อนนะต่างกันอ่ะ
อันห้าปาก
อ่ะ
อัน
ปากสาม เขาหอยอ่ะเนาะ
เขาหุงอ้อยแม่
เขากับปกว่ะ
เวลาสังเกตแน่
กับปกเออ
ก็นั่งเข้า
ข้าวหุงอ้อยข้าวหุงอ้อย
เข้า เอาห้าปากอ่ะนั่ง
ไปหาที่เรา
เอา เอาหับปากเอาหับปากนะ ข้าวหุงอ้อยค่ะ
เออ ห้าปากสาม
มาเอาละมาเอาละข้าวหุงอ้อยนะคะ
ห้าปากมาก็เนาะ เนาะ ใส่ยังใส่หวานเนาะ
นี่ค่ะ
เออหวานเนาะใส่งา เออเอาละ งามันก็แค่นั้นนั่นยูทูบเบอร์ชูป้าเหมือนสว่างอะ
เออ
ไปไปเนอะมาละมาละหาปากให้ หามันสี่อันเด้ จะได้เออ